การตรวจรก มีวัตถุประสงค์หลักคือเพื่อตรวจว่ารกและเยื่อหุ้มรกครบสมบูรณ์หรือไม่ และตรวจเพื่อศึกษาลักษณะทั่วไปของรก อุปกรณ์ในการตรวจรกประกอบด้วย รก ชามใส่รก artery clamp สำหรับหนีบสายสะดือ สายวัด เครื่องชั่งน้ำหนักรก และถังทิ้งรก หลักการตรวจรกจะดูองค์ประกอบสามส่วน คือสายสะดือ แผ่นรก และเยื่อหุ้มรก โดยทั่วไปจะดูความสมบูรณ์ของรกในภาพรวมก่อน เช่น รกมีลักษณะเป็นอย่างไร มีความผิดปกติหรือไม่ เยื่อหุ้มรกทั้งสองชั้นมีการฉีกขาดไม่เสมอกันหรือไม่ ถ้ามีชั้นใดชั้นหนึ่งหายไป อาจมีการตกค้างในโพรงมดลูก ซึ่งจะทำให้เกิดภาวะตกเลือดหลังคลอดได้ การตรวจสายสะดือ เริ่มจากการดูว่ามีเส้นเลือดกี่เส้น ปกติจะมี umbilical vein หนึ่งเส้น และ umbilical artery สองเส้น โดย umbilical vein จะเป็นเส้นเลือดที่นำเลือดดีเข้าสู่ตัวทารก จะเห็นได้ชัดเจนเพราะมีขนาดใหญ่กว่า และจะเห็นเป็นสีคล้ำ เพราะมีเลือดมาคั่ง ในทารกบางรายอาจมีความจำเป็นต้องฉีดยาหรือทำการเปลี่ยนถ่ายเลือดก็จะใช้เส้น umbilical vein ส่วน umbilical artery จะมีขนาดเล็กอยู่คู่กัน สายสะดือปกติจะยาวประมาณ สามสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร โดยเฉลี่ยจะยาวประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร ลักษณะจะเป็นเกลียวซึ่งทำให้ไม่หักพับงอได้ง่าย มีประโยชน์เพื่อช่วยป้องกันอันตรายของทารกจากการขาดเลือดไปเลี้ยงได้ จากนั้นจะดูลักษณะของสายสะดือว่ามีปมแท้หรือปมเทียมหรือไม่ ปมแท้เรียกว่า True Knot คือสายสะดือมีการผูกกันอย่างแท้จริงเหมือนปมผูกเชือก อาจเกิดจากสายสะดือที่ยาวมากๆ แล้วทารกเคลื่อนผ่านจนมัดกันเป็นปม ก่อให้เกิดอันตรายแก่ทารกจากการขาดเลือดไปเลี้ยงซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ตายในครรภ์ ปมเทียมมีสองแบบ คือ หนึ่ง False vascular knot ซึ่งเป็นการขดพองของ umbilical vein จะเห็นเป็นเส้นเลือดขดตัวพองออกเป็นปม สอง False jelly knot ซึ่งเป็นการรวมตัวของสารเหนียว จะเห็นเป็นปมของเจลลี่ ซึ่ง False knot ไม่ก่อให้เกิดอันตรายแก่ทารก นอกจากนี้จะดูตำแหน่งการเกาะของสายสะดือบนแผ่นรกว่าเกาะตำแหน่งใด แบ่งเป็นสามแบบคือ หนึ่ง Central Insertion คือสายสะดือเกาะอยู่ตรงกลางของแผ่นรก สอง Lateral insertion คือสายสะดือเกาะค่อนไปด้านข้างของแผ่นรก สาม Marginal insertion คือสายสะดือเกาะที่ริมขอบรก หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Battledore placenta การตรวจเยื่อหุ้มทารกแบ่งเป็นสองชั้นคือชั้นคอเรียนและชั้นแอมเนียน ชั้นคอเรียนเป็นชั้นนอกที่ติดกับผนังมดลูก จะเป็นแผ่นที่หนา ไม่ใส ไม่เรียบและฉีกขาดได้ง่าย ชั้นแอมเนียนเป็นชั้นเยื่อหุ้มชั้นใน ที่ห่อหุ้มน้ำคร่ำ สายสะดือและตัวทารกไว้ เยื่อหุ้มนี้จะมีลักษณะเป็นมันวาว สีขาวขุ่น บางใสกว่าชั้นคอเรียน แต่มีความเหนียวและฉีกขาดยากกว่า การตรวจแผ่นรก ประกอบด้วยรกด้านลูกและรกด้านแม่ รกด้านลูกคือด้านที่มีสายสะดือเกาะ จะมีสีเทาอ่อนเป็นมันวาว แต่ถ้าทารกถ่ายขี้เทาหรือถ่ายแมคโคเนียม รกอาจจะเป็นสีเขียวหรือสีเหลืองก็ได้ ซึ่งบ่งชี้ถึงภาวะทารกขาดออกซิเจนขณะคลอด แผ่นรกด้านลูกจะเห็นเป็นเส้นเลือดแผ่ออกเป็นรัศมีจากตำแหน่งที่สายสะดือเกาะ โดยเส้นเลือดควรสิ้นสุดก่อนถึงขอบรกประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร ขอบรกจะเห็นเป็นวงสีขาวรอบๆแผ่นรก เรียกว่า closing ring of Ringer Verrier ซึ่งเป็นขอบของ Decidua vera ที่มาเชื่อมกับ Decidua capsularis ถ้าหากการตรวจรกพบว่ามีเส้นเลือดพาดผ่านไปถึงขอบรก ให้ตามเส้นเลือดนั้นไปดูจนถึงจุดสิ้นสุดของเส้นเลือด เพราะอาจมีรกน้อยชนิดที่มีเส้นเลือดไปเลี้ยงได้ ในVDOนี้เป็นรกน้อยทั้งชนิดที่มีเส้นเลือดพาดผ่าน คือ Placenta succenturiata และชนิดที่ไม่มีเส้นเลือดไปเลี้ยง เรียกว่า Placenta spurium โดยปกติรกครบกำหนดจะมีขนาดกว้างประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร และหนาประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตร มีน้ำหนักประมาณ ห้าร้อย กรัม หรือคิดเป็น หนึ่งส่วนห้า ถึง หนึ่งส่วนหก ของน้ำหนักตัวทารก รกด้านแม่ คือด้านที่ติดกับผนังมดลูก จะเห็นเป็นสีแดงเข้มคล้ายลิ้นจี่ แบ่งเป็นก้อนๆ แต่ละก้อนเรียกว่าคอทเทอริดอน ปกติจะมีประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ โลบร่องที่แยกจากกันเรียกว่า placenta sulcus และควรตรวจดูว่าเนื้อรกที่มีการฉีกขาดนั้นสามารถประกบกันได้หรือไม่ เพราะถ้าหากมีการฉีกขาดหายไปอาจจะมีการติดค้างอยู่ในโพรงมดลูกได้ ซึ่งจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการตกเลือดหลังคลอด นอกจากนี้การตรวจรกด้านแม่ ควรตรวจดูการเสื่อมของเนื้อรกโดยตรวจดูจาก infarction และดูการเกาะของแคลเซียม ถ้าหากพบมากแสดงว่ารกทำงานได้ไม่ดี มีผลต่อทารกขณะอยู่ในครรภ์ที่จะทำให้ได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ ซึ่งมักจะพบในรายที่คลอดเกินกำหนด รกที่ผิดปกติแบ่งออกเป็น หก ชนิด ได้แก่ Placenta succenturiata เป็นรกที่มีรกน้อยที่มีเส้นเลือดติดต่อระหว่างรกใหญ่และรกน้อยไว้ด้วยกัน ควรตรวจดูว่าเนื้อรกอยู่ครบหรือไม่ เพราะถ้ามีการฉีกขาดหายไปแสดงว่าอาจค้างอยู่ในโพรงมดลูก Placenta circumvallata เป็นรกที่มีขนาดเล็กกว่าปกติ ซึ่งจะทำให้เกิดการแท้งหรือคลอดก่อนกำหนดได้ เนื่องจากอาหารไปเลี้ยงทารกไม่เพียงพอ หรือทารกเจริญเติบโตได้ไม่ดี และอาจเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดภาวะรกลอกตัวก่อนกำหนดได้ Marginal Cord Insertion หรือ Battledore Placenta นั้น เป็นความผิดปกติที่สายสะดือเกาะริมรก ซึ่งมีความเสี่ยงต่อการฉีกขาดของสายสะดือออกจากแผ่นรก Placenta Velamentosa เป็นรกที่มีการเกาะของสายสะดือบนเยื่อหุ้มทารก หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Membranous Insertion รกชนิดนี้ทำให้เกิดอันตรายแก่ทารกได้ ถ้าส่วนของเยื่อหุ้มทารกมีเส้นเลือดทอดผ่านบริเวณปากมดลูก หรือเมื่อถุงน้ำคร่ำแตก เส้นเลือดนั้นก็จะมีการฉีกขาด ทำให้มีเลือดออกทางช่องคลอดได้ ซึ่งเลือดที่ออกมานี้เป็นเลือดที่ไหลเวียนไปเลี้ยงทารก ดังนั้นทารกจึงเสียชีวิตได้หากช่วยเหลือไม่ทัน การที่มีเส้นเลือดทอดผ่านลงมาขวางทางคลอดบริเวณปากมดลูก เรียกว่า vasa previa Placenta spurium เป็นรกที่มีรกน้อยที่ไม่มีเส้นเลือดติดต่อระหว่างรกใหญ่และรกน้อย Placenta membranacea เป็นรกที่มีลักษณะแผ่นกว้าง ใหญ่ และหนากว่าปกติ ซึ่งจะทำให้เกิดภาวะเลือดออกจากรกเกาะต่ำ ซึ่งจะทำให้รกไม่ลอกตัวและมีการฉีกขาดค้างอยู่ในโพรงมดลูกได้